สวัสดีครับพี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องช่างศิษฐ์ ลำเพลิน Official นะครับขณะนี้เวลา บ่ายแก่ๆนะครับ เที่ยงกว่าๆ อาดพี่น้อง วัดซ่อนครับ เดี๋ยวจะไหนมากระรอกกระเดียดแต่พี่น้อง ปวดพวกบังโม่บังเอื้อ
ลงแรงนะเฮ้าด่า
โอ้ยแดดครับ
ด่าลงแรงกัน
นี่นะพี่น้องมันไม่ได้พูดได้ทำนี้ครับ นี่นะครับ บอกใส่ถุงมือนี่กำอะไรครับพี่น้อง อ๋อแดด
แดดเปรี้ยงๆเลยนะครับวันนี้
แดดเปรี้ยงๆกลางเดือนเมษาเนี่ยพี่น้องเอ้ย เสร็จไปแล้วนะครับหนึ่งคันรถสำหรับเอ่อ แอล อี ดี เราหนึ่งคันรถเสร็จเรียบร้อย นะครับ อันนี้ทีมประดับห้องกับล่างหุ่นครับพี่น้องกลางต่อกลางเต้นครับ เฮ้ยพี่น้องสนามมันนี่กว้างขวางครับ ทีมงานหนองนั่งหางเครื่องครับมากลางต่อกลางเต็นท์แล้วครับ นี่นะครับภายในครับมี ตั้งไว้ที่แล้วมีหมองม่วนหมองส้นครับ ทีมงาน แอล ดี อิเล็กโทรนนะครับ อ๋อ ยังเออเออ อ๋อ เอาไว้เนาะนะครับกลางตู้ครับ อย่างเออดังก็ดังสั่น
อ่าปั๊ม
น้ำมันหน่อยวะน้ำมันขาดบ่
ไม่ถ้าน้ำมันขาดจะสะดุดตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ด
อ๋อ อันนี้มันอะไรมันอื้ออื้ออื้อ
อ่าเร่งเครื่องอาจจะไม่ถึง
อ๋อรอบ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 นะ
รอบเครื่อง ใช่ใช่แล้วก็ปั๊มอาจจะหลวมนิดนึงหลวมเนื่องจากว่า
อืม อย่างนี้อันตรายไหมเนี่ยมีอันตรายไหมมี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 ผลการกระทบไหมกับการยกไฮดรอลิกขึ้น
อ่าไม่ไม่มีอันตราย อ่า ถ้า นานๆไปนะมันจะยกไม่ขึ้น
เพราะว่าแรงอัดไม่พอ
ใช่ถูกต้อง
อ๋อแรงอัดแรงเหมือนลูกสูบนะ
ใช่ครับผม
มันลูกสูบลูกสูบมันหลวมมันก็ แรงยกไม่มีแรงอัดไม่ถึง
ทีนี้ทีนี้พอมันพอมันไม่ขึ้นใช่ไหม
ครับ
เราก็ไปเร่งเครื่อง
อืม
เพื่อจะปั๊มให้มันแรงแต่มันก็จะบางลงบางลงบางลง
อ๋อ อ๋อครับ
มันจะห่างออกเรื่อยๆพอพูดว่าไงครับ
อ๋อ
โอ้เยอะ
เออ
อีกประมาณ แขนนึง
อ่านี่ครับพี่น้อง อ่าอ่าแรงละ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 
แล้วอีกสอง อีกอีกอีกยังแงนอยู่
ถ้าเราดูนี่อันนี้มันเริ่มอันนี้มันอ้าออกแล้วก็พอใช่ไหม
เอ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  โอ้พอ
สุดแล้วครับ
สุดแล้วนั่นแหละพอ
อ๋อ พอดีเลย
อ่ะอ่ะ
พอดีเลยพอดีเลย
พอพอพอที่เราลงอยู่ไม่ได้แล้วมันสุด
<laughs>
มันจำมันจำ
ลงได้เพราะลงขาไงเออเอาขาเอาเอาขาลงเอาขาลง
เออเออมันจำแล้วมันจำแล้ว อ่ะอ่ะ มันจำแล้วกาลบอ
อ่าปิดฟ้าแล้วครับ เนี่ยเสียงเหมือนเครื่องเครื่องมันไม่ถึงอ่ะเหมือนเครื่องมันตั้งรอบมันต่ำอ่ะ
เรื่องมันเลยนะ
เครื่องรถอะพ่อรอบมันต่ำเลย
ตัวรอบก็ได้
เออ มันอื้ออื้อแต่ยังไม่ต้องอื้อใช่ไหมไม่ต้องต้องไปปั้งไปปั้งไปหมุนขึ้นอีกนิดนึงอ่ะ ดูเครื่องฝั่งนี้พี่น้อง ฝั่งนี้เสร็จแล้ว ฝั่งนี้ก็กำลังยกนะครับ เนี่ยฝั่งนี้นิ่งกิ๊บเลยครับ เก้าเก้านี่นิ่งครับสามสามมีสะดุดรอบมันต่ำนะครับ นี่ อ่า นี่นะครับอ๋อทำงานคนเดียวเลย อีกอีก อ่าอีกอีกอีก อีก อีกนิดนึง นิดนึงพอ ไอ้ฝั่งโน้นมันรอบรอบเครื่องมันต่ำมันดังอื้อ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  อีกหนึ่งก็ดีนะไม่ อีกนิดหนึ่งก็ดีนะลองนิดหนึ่งมันจะแงนอยู่นะ เนี่ยมันจะแงนอยู่นิดหนึ่ง อ่า อ่า ก็ดีครับพี่น้อง เรียบร้อยแล้วครับ นี่ครับไม่ถึงห้านาทีนะครับ อาพี่น้องขอบคุณครับขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการรับชม สำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า